<laughs> พบกันอีกเช่นเคยเนาะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกังให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงนะคะ เป็นหัวข้อที่จะทำให้กับทุกคนฟัง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังจ้า แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่คุณทำให้เขาคิดถึงนะคะ การเล่าไพ่นะคะแรนดอมเนี่ยมันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ใครเข้ามาแล้วแสดงว่าพลังงานนั้นนะเป็นของคุณเนาะ แวะกดติดตามให้หน่อย <laughs> ส่วนคนที่กดติดตามและกด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ให้อย่างน่ารักเนี่ยขอขอบคุณมากๆนะคะแม่หมอก็ไปอ่านก็ชื่นใจจริงๆเลยทุกคนเหมือนแบบ ทุกคนคอมเมนต์อย่างน่ารักมากเลยนะ <laughs> ยิ้มนะ นั่นก็หมายความว่าแม่หมอก็ได้พลังงานจากพวกคุณด้วยเนาะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้รับพลังงานดีๆจากการอ่านไพ่ยิปซีสำรับนี้ให้กับทุกคนฟังค่ะมาเลยค่ะมารับชมรับฟังกันเลยนะคะจะแรนดอมด้วยไพ่ยิปซีสำรับนี้นะถนัดมือค่ะปกติเราก็จะเห็นแต่แม่หมอใช้ไพ่สำรับนี้นะใช้ไม่กี่สำรับอะค่ะนะคะ เป็นไพ่พลังงานที่แม่หมอขอกับครูบาอาจารย์ไว้ให้ ก่อนจะมาเปิดแล้วเนาะโอเคค่ะมาค่ะ คุณทำให้เขาคิดถึง <laughs> ปกติเราจะคิดถึงเขาแต่ครั้งนี้เป็นคุณใช่ไหมที่ทำให้เขาคิดถึง มาค่ะ ใบแรก ไพ่ใบนี้ดีจังเลยอ่ะแม่หมอรู้สึกดีเนาะ Ace of Pentacles นะคะเป็นไพ่เหรียญนะคะธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกร นะคะดาวจันทร์ที่เปล่งประกายและมีเสน่ห์และดาวพฤหัสค่ะเปรียบเหมือนครูบาอาจารย์นะคะที่พูดใช่แม่หมอน่ารักแม่หมอก็อาจจะมีน้ำเสียงหนักเบาโทนนุ่มหยอกล้อกันไปดูอย่าเครียดเนาะเนาะทุกคนเนาะอย่าเครียดเนาะเพราะเราก็อยู่ต่างที่กันมาเนาะต่างคนต่างภาษาต่างที่ ทุกภาคแหละที่เข้ามาดูอะค่ะ เนาะก็เป็นกำลังใจนะคะวันนี้นะคะคุณทำให้เขาคิดถึงในด้านใดบ้างเรามาฟังกันนะคะ Eight of Pentacles ก็คือไพ่เหรียญค่ะทุกคนไพ่เหรียญนะคะหยิบยื่นเหรียญให้มาปึ้งเหมือนเขามีเขาอยากจะมอบให้ ส่งให้หยิบยื่นให้หรืออยากจะ contact หรือ control กับคุณมากๆในชั่วโมงนี้ นะคะนั่นก็หมายความว่าหรือแสดงว่าเขากับคุณเนี่ยต้องมีการ contact ปฏิสัมพันธ์พูดคุยเจรจาคบหาสมาคมกันแล้ว ในทางด้านเรื่องความรักมันเกิดกับใจเขาแล้วเห็นไหมคะดาวมีกี่แฉก5แฉกเหรียญคือเงินนะคะเหรียญเปรียบเสมือนธาตุก็คือธาตุดินหนักแน่น นะคะหนักแน่นใจเขาหนักแน่นความรับผิดชอบเยอะ นะคะคนนี้ความรับผิดชอบเยอะเหลือเกิน นะคะแล้วก็ทำงานเยอะต้องหมุนเงินหาเงินดูแลลูกน้อง ดูแลบริวาร น้อมรับพลังงานบวกขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะดูแลบริวารดูแลลูกน้องหรือเป็นคลังสมองให้กับหน่วยงานหรือองค์กร พลังงานข้างล่างเห็นไหมคะมีต้นไม้มีภูเขาความหนักแน่นเขาต้องเกิดอยู่แล้วหรือมีต้นไม้ที่มัน สุมๆกันอยู่เนี่ยมันก็หมายความว่าตัวเขาก็กำลังพยายามเรียนรู้ศึกษาเข้าใจ เรียนรู้ศึกษาเข้าใจในแบบฉบับที่เป็น หรือสิ่งที่เป็นณปัจจุบันเนี่ย เขาอยากที่จะ โฟกัสใช่ไหมโฟกัสไป ที่ใดที่หนึ่งหรืออยากจะทำอะไรให้มันเติมเต็มหรือมีความสุขมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเพราะตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนว่าตัวเขาเองนะก็ ยังคง ค้นหายังคง เสาะหาก่อนหน้านี้นะ ยังคงไม่รู้จัก หัวใจตัวเองหรือตัวตน ของเขา นะคะเพราะว่าเขาอาจจะทำงานในสถานที่ที่มันเป็นเกี่ยวกับเปลี่ยวๆมาเปลี่ยวใจ กับคนน้อยๆนะคะธรรมชาติแทบจะไม่ได้เจอใครวันๆเขาก็เลยรู้สึกว่าความรักของเขามันก็ยังไม่ได้เกิดมากเขาก็จะรัก ตัวเองรักคุณพ่อคุณแม่รักธรรมชาติรัก ญาติพี่น้องรักอะไรอย่างเงี้ยพอความรักที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นวัยเยาว์เขาใช่ไหม เป็นความรักที่มันยังไม่ได้สุขุมยังไม่ใช่แบบบริบทแบบฉบับที่เขาเป็นอ่ะ พอเขาได้มาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนอ่ะ จากคนที่ มันเหมือน ไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองก็ กลับกลายที่เป็นคนที่อยากที่จะ support ตัวเองบ้างมีเงินแล้วอยาก support ตัวเองบ้างอยากที่จะดูแลเพื่อสาว <laughs> เปลี่ยนแปลงเพื่อหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือตัวเขาเขาใจดีนะคนนี้ใจดีนะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่สุขุมนุ่มลึกมากนะ Eight of Pentacles เจ้าชะตานะคะถ้าได้ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับไพ่ธาตุเนี่ยแสดงว่า เขาเนี่ยต้องดูแลรับผิดชอบอะไรเยอะมากยิ่งเหรียญขึ้นเนี่ย ถ้าเหรียญขึ้นนี่แปลว่าโอ้เงินสะพัดเงินมั่งคั่งเนาะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างถือทุกสิ่งอันขอบคุณมากๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งอันเนี่ยมันเหมือนแบบตัวเขาก็พยายาม ที่จะดีดตัวเองจากคนที่เคยลำบากเนาะ เคยลำบากเคยมีปัญหาทางด้านเรื่องเงินตอนนี้เขาอยู่ตัวแล้วเขาต้องดูแลเขามีกิจการเขามีออนไลน์อย่างเงี้ย หรือจะเป็นการพูดคุยกันพบเจอกันระหว่างคุณกับเขาระหว่างสองทวีปสองประเทศ อย่างเงี้ยคนที่มาเจอมันจะเจอกันในแรนดอมนี้จะต้องมีพลังงานที่บวกมาก มีพลังงาน energy หรือมีพลังงานออร่าที่รู้สึกว่าตัวเขาก็อยากที่จะ support นะ อยากที่จะ support คุณ หรืออยากที่จะได้ใจจากคุณมากๆนะ คนคนนี้ มันเหมือนตัวเขาเองก็ มีความพยายามที่จะดีดหรือโฟกัสณสิ่งใดสิ่งหนึ่งของเขานี่แหละ ให้มัน energy หรือให้มัน มี รากฐานของชีวิตหรือรากฐานของความมั่นคงขึ้นไป เขาคิดว่าตัวเขาอะก็มีความพยายามนะ หรือมีความที่จะทำอะไรในบางสิ่งหรือบางมุมที่มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ระบบระเบียบที่มันเกิดขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขา เขาคิดว่า ตัวเขาควรที่จะเร่งรีบเนาะ หรือจะทำอะไรก็รีบทำ แล้วมันอยู่ในช่วงวัยเขาด้วยอะ นี่เป็นความคิดของเขานะคะ ในไพ่ใบเดียวมันสามารถขยายใจความความรู้สึกของเขาได้เลย เมฆหมอกควันที่เขาเคยอยู่เห็นไหม แล้วเขาหยิบยื่นมือมาเนี่ย คือเป็นสัญญาที่ดีของความรักหรือความรู้สึกนะ ไม่อีกใบหนึ่ง นี่ไง โอ้ happy จังเลย happy family จังเลย ไพ่ถ้วยคือธาตุน้ำชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ คนวันพุธและคนวันศุกร์ค่ะ นะคะ เนี่ยเขาอยากสร้างครอบครัวจังเลย นะคะ เขาอยาก happy family จังเลย เขาอยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะมีคุณที่ดีลกันไป แบบนี้เรื่อยๆนะคะ เขาตรงนี้นะ I love you <laughs> บอกว่า I love you เนาะอ่ะโอเค ตรงเนี้ยมันเป็นความที่มันเป็นเหมือนแบบ สิ่งที่มันมีบางสิ่งหรือมันมีบางมุมที่มันสะท้อน กลับถึงหัวใจเขามากๆ คุณเข้ามาแบบคุณเข้ามาเหมือนน้ำ เหมือนน้ำ เหมือนน้ำที่มันไม่เต็มอ่ะ เข้ามาทำให้เขารู้สึกว่า ว้าว ทำไม รู้สึกดีมากๆ กับการที่คนคนหนึ่งไม่เคยนะคะ ไม่ค่อยได้รู้สึกดีอะไรแบบเนี้ยมานานมากแล้ว แต่ทำไมช่วงนี้หรือตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่รู้สึกดีมาก อยากคุย อยากเจรจา อยาก สนทนาการ หรืออยากพูด อยากเจอมากๆ ไม่เคยได้มีความรู้สึกแบบนี้เนี่ย ว้าย แต่ อยู่ไกลจากคุณจังเลยอ่ะ อยากที่จะ เจอหน้าคุณแล้วอ่ะ อยากโอบกอดคุณไว้เนาะ เขารู้ล่วงรู้ถึงใจตอนนี้เลยว่า ตัวเขาเองอ่ะ เจ้าชะตาเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย มันเหมือนแบบตัวเขามีความโหยหาทางด้านเรื่องความรักมานานแสนนาน เมื่อได้เจอคุณ ความอ่อนโยน ความน่ารักสดใสคิดถึงมากๆ มันมีความน่ารักความสดใสอยู่ตรงนั้น แล้วคุณก็เป็นคุณธรรมชาติที่สร้างขึ้น ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน มันคือพรหมลิขิต เขาคิดแบบนี้นะ ถ้าเขาเชื่อ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้ก็เชื่อเรื่องสายมู เชื่อเรื่องสายนักปฏิบัติตัวยง บารมีที่จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันหรือจอยกันเนี่ย คือจะต้องเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์ หรืออดีตชาติเขาก็เชื่อเรื่องนี้นะ เพราะเขามี sixth sense เขามองคนออกว่าเป็นยังไง คุณเป็นเหมือนคน บ้านๆธรรมชาติ ไม่ได้หวือหวาอะไร หรือไม่โอ้อวดในบารมีของคุณ หรือสิ่งที่คุณมีไม่ทับถมเขาเวลาพูด โอ้ เขาพอช่วงจังหวะหนึ่ง หรือเขาอยู่ในบริบทจังหวะหนึ่ง เขาก็จะรู้ว่า ตัวเขาเองอะ เคยผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหม นะคะ เคยผ่านอะไรมาเยอะ ฉะนั้นการที่เขาผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะเนี่ย มันก็เลยทำให้ ตัวเขาเองอะ เจอแต่สังคมจอมปลอม เจอแต่เปลือกนอกของคน นะคะ เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรนะคะกับคนที่เข้ามาก่อนหน้านั้นนะคะ แต่พอเป็นคุณทุกอย่างนะคะ มัน <tsk> เออ มัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ I need you want your eyes love you โอเคค่ะ มันเหมือนแบบ มันเปลี่ยนไปหมด ความหวังมันมี ความฝันมันมี มันทำให้เขายิ้มในมุมสิ่งที่เขาเป็น เพราะมันมีพลังงานของคนที่มีความรัก ความรู้สึกรัก ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกที่มัน ใจตรงกันมากๆ คุณมาเปลี่ยนในโลกที่มัน ว่างเปล่าของเขาอะ ให้มันเป็นการกลับกลายพลังงานที่มัน อยากมีความรักจริงๆ อย่าเจอคนที่เข้าใจ อย่าเจอคนที่เข้ามาผูกพันในความรู้สึกนี้จริงๆค่ะ คุณคะ บอกได้เลยว่าตัวเขาก็ไม่ได้เจอ เรื่องแบบนี้มานานมากแล้วเนาะ เขาก็อยากที่จะเจอ อยากที่จะจอย อยากที่จะ เดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องความรักจริงๆ ชัดเจนแหละ โอ้โห ความรักที่มันเคยแย่มาของเขาอะ รู้ไหมว่าเขาบล็อกตัวเองมาหลายปีมากๆ เขาไม่เปิดใจให้ใคร แรกๆที่คุยกันหรือดีลกัน คุณจะสังเกตว่า ตัวเขาอะทำไมถึงนิ่งเฉย เหมือนไม่มีความรับรู้รับเห็นเกี่ยวกับทางเรื่องความรัก ทั้งๆที่เขาก็มอบความรักจากใจจริง หรือคุณมอบให้เขานะ เพราะเขาเคยผิดหวังค่ะ 3ดาบ เคยถูกหลอกลวง เรื่องความรักเคยถูกแทงข้างหลัง เคยถูกคนใกล้ชิดใกล้ตัว หรือแม้กระทั่งความรักไม่มีอยู่จริงสำหรับเขาสิ่งที่เขาคิด แบบนี้ นะคะ แบบนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขาจะรักใคร หรือเขาจะจริงจังหรือจริงใจกับใครอะ เขาจะต้อง มีความที่สุขุมนุ่มลึก หรือมีสิ่งที่มันที่ใช่มากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่ดีลได้ประสะคือจับต้องได้กับชีวิตเขาจริงๆ จริงๆแล้วเขาก็ไม่เคยคิดว่าไอ้ความสัมพันธ์หรือความรักแบบเนี้ยมันจะเกิดหรือดีลกับเขาโดยชัดเจน แต่วันนี้ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างหรือทุกสิ่งอันที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากใจเขาจริงๆจริงเขาเจอความรักที่มันแย่ๆเนาะเขาก็เลยไม่เลือกที่จะเปิดใจให้ใครเพราะเขาไม่อยากที่จะให้ เกิดความรักล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งเขาอยากใช้ เวลาที่จะศึกษาคนเขาอยากใช้ใจอันแท้จริงของเขาจริงๆเพื่อที่จะดู คนจริงๆที่เข้ามาคัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาไม่อยากที่จะไปนั่งเสียเวลาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักแล้ว อันเนี้ยคือมุมมองของเขา และมันก็มีอยู่บางช่วงทำไมเขาถึงได้คิดถึงคุณทำไมเขาถึงได้มองคุณอย่างเป็นคนที่สวยงามมาก นะ มันเหมือนแบบ มันมีพลังงานของ Knight of Pentacles คนที่มีความ active อยู่เสมอ คนที่ไม่มีอะไร คนที่ไม่เคยที่จะคิดลบหรือคนที่ พออยู่ด้วยอ่ะเขาก็รู้ว่าตัวคุณขยันเหมือนเขา ขยัน มองโลกกว้าง มองอุปสรรคหรือปัญหาในชีวิตอ่ะเป็นเรื่องเบบีสำหรับคุณอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตธรรมดาอุ้ยก่อนหน้านี้นะ เขาใช้ชีวิตแบบหรูหรามากๆเจอสังคมเจอคนที่ปลอม เจอคนที่เข้ามาเหมือนแบบ อยากที่จะ ให้เขาทำบางสิ่งให้ แต่ก็ไม่เคยทำอะไรให้เขาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะถ้าเขาจะทำอะไรให้ใครหรือใครจะทำอะไรให้เขาอะ เพราะมันก็มีมุมมองของทางด้านความรู้สึก มากๆแต่ตัวคุณไม่ใช่อะตัวคุณก็ปล่อย สันโดษธรรมชาติของคุณ คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็หยุดเหลียวมองคุณ นี่แหละค่ะคุณ สิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่าคุณมา จุดประกายทางด้านความรู้สึกหรือความรักให้กับเขา คุณก็มาเปลี่ยนแปลงโลกอีกใบหนึ่งของเขาให้มันสวยงาม คุณก็มาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาก็มีความสำคัญให้กับคนอื่น หรือสามารถที่จะรักใครได้มากกว่ารักตัวเอง ก่อนหน้านี้บอกได้เลยว่าเขารักตัวเองมากเขาหวงแหนความสุขของตัวเองมากๆเขาดูแลคุณพ่อคุณแม่เขาดีมากหรือญาติพี่น้องเขาเขาทุ่มเทเพราะว่าเขาเคยผิดหวังจากความรักสามดาบไงผิดหวังจากความรักมา เวลาที่มันเสียไปอ่ะเขาไปทุ่มเทกับคนคนนั้นเขาเลยเปลี่ยนใหม่ คนที่จะเข้ามา ครอบครัวต้องเห็นดีเห็นงามด้วย ทุกคนต้อง รู้ด้วยว่า มันสามารถที่จะคอนแทคกันได้ไม่ใช่ว่าอยู่กันไปแล้วรักแต่เขาชอบแต่เขาไม่เอาคนในครอบครัวเลยอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเพราะที่ผ่านมาเขาจะเป็นลักษณะแบบนั้น แน่นอนค่ะ คนที่ไม่ได้เจอกันอะ จะวนเวียน กลับมาพบกันกลับมาคุยหรือดีลเจรจากัน โดยบังเอิญโดยที่ไม่รู้ตัวแต่หัวใจที่คุณกับเขายังมีให้กันน่ะ จากไพ่ยิปซีเนี่ยมันมีให้กันน่ะมันมีความทรงจำ มันมีไม้เท้าเห็นไหมคะ7ไม้เท้าทั้งคุณและเขาเหมือนกันมากคล้ายกันตรงที่รักการทำงาน นะคะรักการทำงาน เขาถามว่าเขามีอีโก้ไหมมีนะคะ ในนี้นะคะจะมีทั้ง4ธาตุเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะดินน้ำลมไฟ ธาตุดินดูจากไหนคะเหรียญค่ะถ้าน้ำดูจากถ้วย10ถ้วยค่ะ ถ้าลมดูจากดาบค่ะแล้วธาตุไฟถ้าคนที่กำลังอ่านไพ่ยิปซีลองอ่านไปด้วยกันนะคะ7ไม้เท้าคือการทำงานหยุดมองหยุดดูเพื่อเติมเต็มฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้เขากำลังหยุดงานเขาไว้ วางไว้ก่อน เดี๋ยวศึกษาใจคนคนนี้ก่อน แหมทำไมเขามาทำให้ความรู้สึกแบบนี้มาโอ้มันรู้สึกดีจังเลยอะ เนี่ยคือตัวเขาค่ะ คือตัวเขาที่เขา มองว่าโอ้โหมันดีเนาะ มันได้มีคนที่เข้าใจหรือมีคนที่รักเราเนี่ยมันแสนวิเศษมากๆนะ มันไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้มันเนิ่นนานแสนนานแล้ว แล้ววันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่าตัวเขาเองก็มีความพร้อม มากๆนะคะมีความพร้อมมากๆมีความที่ เขาก็อยากจะเป็นเขาอะ เขาก็อยากที่จะดูแลเขาก็อยากที่จะรักษา ใครไว้โดยที่เขาก็ไม่ได้ต้องการนะที่อยากจะได้อะไรแบบนั้น พอเขากลับเปิดใจมากขึ้น เปิดใจมากขึ้นเขาเลยมองเห็นความเป็น The Fool ของคุณก็คือ The Fool เนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่รักการอิสระเนาะเสรีอยากไปไหนก็ทำอยากทำอะไรก็ทำอิสระเสรี มีสุนัขคู่ใจดีไม่ดีคนคนนี้ชอบการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะ แต่เขามองคุณเป็นนักอิสระตัวยงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย บางครั้งอ่ะการที่เราเป็นอิสระทางด้านความรู้สึกหรือความรักอุ้ยมันดีมากเลยนะ มันไม่ต้องไปยึดติดนะ ถ้าเรามีคนที่เข้ามาจริงๆหรือจริงจังกับเราเห็นไหมหน้าผาก็คือจริงๆเขามีแบบแผนเนาะเป็นคนที่วางแผนในการดำเนินชีวิตมากแล้วเป็นคนที่สติ๊กมากๆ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 ว่าจะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนกับชีวิตเขาแต่ตอนนี้มันเหมือนคุณน่ะเข้ามาเปลี่ยน โลกอย่างที่เขาไม่ค่อยได้เจออะไรเลย ต้องบอกกันว่าคนคนนี้นะ เขาไม่ได้เปิดหรือให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆเพื่อที่จะ support เขาได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเขาเปิดเนี่ยมันก็แปลว่าตัวเขาก็พร้อมแล้วล่ะพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างหรือบางมุมจริงๆพร้อมจริงๆเนาะ The Fool คือการเดินทางค่ะการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะจุดหมายปลายทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะฉะนั้นเขาก็เลยมองความรักครั้งนี้โอ้มันเป็นความรักที่ดีมากเลยเนาะ น้อยคนที่จะมาจุดประกายทางด้านเรื่องความรักให้เขาได้เนาะเขาไม่เปิดใจให้ใครแต่คุณเป็นคนแรกค่ะใน ในต้นปีนี้เลยค่ะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมีความรักดี มีความรักเดียว แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตแบบเนี้ย พัฒนาใจแบบเนี้ย ไปแบบเนี้ย อยากให้มันเกิดความรัก แล้วเขาก็นั่งหยุดมองพฤติกรรมของคุณ แล้วคุณก็เป็นธรรมชาติจริงๆ คุณเนี่ยไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหรือเล่ห์ในอะไร พวกคุณรู้คุณก็มีเซนส์เหมือนกันนะคะ คุณก็ค่อยๆต้อเขาแหละแหม <laughs> คุณก็ค่อยๆต้อเขาใช่ไหม ค่อยๆเข้าไปเห็นไหม แล้วก็เหมือนเป็น nice เป็นคนที่อัศวินถือไม้เท้าที่มันเป็นเหมือนแบบเร่งรีบเร่งร้อนเหมือนกัน แล้วก็ทำงานบ้างานเหมือนกันเลย พอถึงเวลาการทำงานของคุณกับเขาเนี่ย มันก็จะเหมือนมีเหตุผลใช่ไหม คนที่ทำงานคนที่รู้ว่าอยู่กับเจ้านายอยู่กับลูกน้องหรือสังคมที่มันเป็นเหมือนแบบจะต้องเข้าถึงอ่ะ ก็จะเข้าใจกันมาเจอกันหรือมาจอยกัน ณ ตรงนี้ค่ะ นะคะ พอถึงมันมีบทบาทนะคะ มันมี part ที่มันเป็นเหมือนแบบ คุณเข้าใจไหมว่าไอ้ part ที่มัน คนที่มีสังคมเหมือนกัน ดีลกัน คบกัน เข้าใจกัน ก็จะเจอกันง่ายๆ แล้วก็เจอกันโดยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะมาเจอกันนะ มันก็เป็นบางเรื่องหรือเป็นบางมุมที่คุณกับเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันได้ อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่มันจางหายไปหรือความรู้สึกที่มันไม่ได้โอเค หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย มันเข้ามาเปลี่ยนในบริบทบางบริบทของคุณกับเขาหมดเลยอะ เอาสิ มันเข้ามาเปลี่ยนนะ มันมีบางมุมที่เข้ามาเปลี่ยน มันมีบางมุมที่เข้ามาทำให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆอะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากๆ เขาก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าตัวเขาจริงๆแล้วอะมันมีความต้องการมากๆเนาะในความรู้สึกครั้งเนี้ย มันมีความต้องการและมันมีความ แอคทีฟหรือโหยหากันและกันระหว่างคุณกับเขานั่นแหละ เนี่ยคือเขานะ แบบบริบทเนี่ย ตรงเนี้ย ความคิดถึงค่ะ ความคิดถึงแน่นอนนะ เขาบอกกับตัวเองว่าเขาจะต้องเร่งรีบ เขาจะต้องไม่เป็นคนใจร้อน เขาจะต้องเป็นคนค่อยๆคิดและเข้าหาคุณ <laughs> เพราะคุณเป็นดาวจันทร์เป็นราชินีจันทร์ที่เขามองหาหรือเล็งไว้นะคะ เหมือนเล็งไว้อะจะต้องเข้ามาเนาะพิชิตใจให้ได้เพราะเขาคิดว่าการที่เขาเข้ามาพิชิตใจในเรื่องแบบเนี้ย มันต้องเปิดใจตัวเขาก่อนแล้ววันนี้เขาเปิดใจแหละ นะคะจะแหมจะไม่มีเสน่ห์ได้ยังไง นะคะ เนี่ยมันจะไม่มีเสน่ห์ได้ยังไงมันเหมือนแบบ The High Priestess ใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่มันมากระตุ้นความรู้สึกเขาอะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวไลฟ์สไตล์คำพูดคำจา ใบหน้า อิริยาบถของคุณดูทุกอย่างนะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะอย่าซีเรียสเนาะ สี่เหรียญค่ะนั่งมองคุณมาอยู่ช่วงหนึ่งแหละ เอาล่ะ จะปักธงปักใจให้แล้วนะ แล้วมีการอธิษฐานจิตด้วยนะว่าขอให้คุณเปิดใจเช่นกันแต่เขาก็ไม่รู้หรอกแหมฉันก็รออยู่ <laughs> ฉันก็รอเธออยู่จ้าอะไรแบบเนี้ย รอเธออยู่เหมือนกันจ้าไม่ต้องกลัวจ้าเข้ามาเลยจ้าก็มาสิครับอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวคุณนะ เนี่ยก็มันก็คือตัวคุณอะก็มาสิฉันก็รอคุณอยู่นะแต่ฉันก็วางมาดของฉันจ้ะ นะคะเหมือนถ้าคุณดูไพ่อยู่ตรงนี้นะเหมือนคุณยิ้มเหมือนกันเนาะแล้วคุณก็เอ้ยคุณมีอิทธิพลกับเขาขนาดนั้นเลยเหรอจริงนี่คือเรื่องจริงนะที่ไพ่เนี่ย คนคนนี้นะขี่เก๊กขี่ฟอร์มเอาแต่ใจแล้วอีโก้เนี่ยมักจะไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกของใครและสุขภาพเขาก็ไม่ค่อยดีเนาะ โอ้ภูมิแพ้ภูมิแพ้ก็เป็นนะคนนี้นะโรคประจำตัวก็มีนะคนนี้ทำงานเยอะ นะคะ แล้ว Wheel of Fortune เนี่ยยังไงเขาก็อยากต้องการคุณอยู่ดีอะค่ะไม่มีอะ Succession อะที่เขาจะไม่ต้องการคุณ Wheel of Fortune คือความต้องการความเสน่หาความรักความชอบ ในสิ่งที่คิด Wheel of Fortune คือไพ่บ้านค่ะไพ่พระแม่ธรณีค่ะ ไพ่ใบนี้นะถ้าเกิดขึ้นกับใครแปลว่าคุณจะได้รับโชคจากบ้านหรือเนี่ยตัวคุณก็จะได้รับโชคถ้าคุณเข้ามาดูนะ <laughs> ดวงก็มาจ้า เลขก็มาเนี่ยอันนี้นะเป็นความเสน่หาเห็นไหมดินน้ำลมไฟถึงได้บอกไงว่าตรงนี้คือดินน้ำลมไฟทุกธาตุที่เข้ามาดูนะคุณทำให้เขาคิดถึงว่าเขาอบอุ่นมากเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งแล้วเป็น The World ว้าวเป็น The World ยังไงก็ชอบยังไงก็รักค่ะ ยังไงก็คิดถึงเนี่ยเห็นปะรอยยิ้มใบหน้าอันน่ารักสดใสของคุณ ลืมไม่ได้อ่ะแล้วก็Chariot มีใจเร่งรีบที่อยากจะมาผูกพันไหม ทำไมมันปรารถนาที่จะเข้าหาเหลือเกินอะไรเงี้ยเอ้ยแล้วก็รอคอยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทำงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาหานะคะ เขารู้หัวใจตัวเองและ ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย มีคุณอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คุณทำให้เขาคิดถึง เพราะคุณคือแรงบันดาลใจในทุกๆวันที่เขาทำให้เขายิ้มได้ ทำให้ไอ้ความสับสนวุ่นวายในชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปทุกๆอย่าง ทำให้มันมีความเติมเต็มในชีวิตกลับเข้าคืนมาค่ะ คุณทำให้เขาคิดถึง วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมที่คนอ่านอย่างแม่หมอก็ยิ้มนะ และก็เชื่อว่าพลังงานนี้จะส่งต่อไปให้คุณ รับพลังงานดีๆด้วยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ